สวัสดีครับเชฟโก้
อ่ะว่า
อ้าวกลับมาจากชายแดนแล้วเหรอครับ
กลับมาจากกันทะลักนะฮะ
อ๋อได้ข่าวว่ารอดระเบิดมาหวุดหวิดเลยนะครับผม
ครับ วิ่งกันบันเทิงเลยครับผม
โอ
ค้รับ
มามาเหนื่อยๆวันนี้กินน้ำก่อนนะครับผม
ครับพอดีวันเสาร์ผมผมเกิดวันเสาร์ดวงมันแข็ง
เออ อ่าและเจียวแข็งไหมครับ
แข็งโป๊กด้วย ก็พอแข็งอยู่นะ
โอเคครับผม
เฮ้ย
อันนี้กินน้ำหน่อยครับกินน้ำ
อ้าว เฮ้ย
นี่ <laughs> มาใหม่ครับมาใหม่
เพิ่งเห็นนะเนี่ย
เครื่องกรองน้ำ
มันยังไงวะมันกินยังไง
โคเวครับผม อ่านี่ครับของ Coway ครับเครื่องกรองน้ำนะครับผม
อ่ะกูเข้าใจว่าของโคเวแต่กูจะโคกับนี่ได้ไง
นี่นี่นี่อันนี้น้ำเย็น
อ่า
นี่อันนี้น้ำร้อนนี่น้ำร้อนนั่นอันนี้ปรับเป็นอุณหภูมิแบบเป็นน้ำธรรมดาก็ได้น้ำเย็นก็ได้
อ่า อืม
อ่ากดเลยกดกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
อันไหนดีวะ
นั่นน่ะน้ำเย็นอ่าน้ำเย็นน้ำเย็น
อันนี้นะ ลองดูดิ
เออกินน้ำอ่ะ
เฮ้ยของใหม่นี่ว่า
แน่นอนครับแน่นอน
work อ่ะ
ได้รับ
เพิ่งเห็นนะเนี่ย
สมนาคุณมาจาก Coway ประเทศไทย
ได้รับ ไอ เอส โอ เจ็ดหมื่นแปดพันสี่
เอ้า นี่ต้องให้เชฟชิมครับว่ารสชาติของน้ำกรองจากเครื่อง Coway เราเป็นยังไงครับผม
น้ำแร่
โอ้ย ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
แร่ลิกไนท์
โอ้โหแร่ลิกไนท์ด้วย
กินไปปุ๊บเหล็กล้วนๆฮะ
โอ้โหเสริมธาตุเหล็ก
อ่าพูดเล่นพูดเล่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าเครื่องเขาไม่ดีผมพูดเล่นโอเคครับสะอาดดี
ต้องเสริมธาตุเหล็กครับเสริมธาตุเหล็ก
สะอาดดีสะอาดดีเครื่องนี้ดี
ครับผม อืม
อืม
เย็นไหมครับเย็นไหมน้ำเย็นไหม
น้ำเย็นครับน้ำเย็น
อร่อยครับ
อืม
อืม
น้ำเย็นแล้วหกโมงแล้ว
ครับผม
หกโมงสิบห้าแล้วนะ
นี่ครับวันนี้ครับ
โคเวภูมิใจเสนอนะ
นี่ครับ Coway นะครับผม
Danger Danger
นี่ครับ
กูเพิ่งเห็นนะเนี่ย
นี่
อีกหน่อยก็ไม่ต้องพึ่งแล้วน้ำแข็งเนี่ย
นี่ นี่ขอบคุณ Coway ประเทศไทยด้วยนะครับผม
อีกหน่อยไม่ได้ซื้อนะน้ำแข็งน้ำมะเจี๊ยบอ่ะ
ทำไมกินน้ำเย็นอันนี้
เออกินน้ำเย็นอันนี้เอา
โอ้สุดยอด
อืม แบบถ้าเกิดเป๊ปซี่อยากให้มันเย็นก็เอาเป๊ปซี่มาใส่น้ำเย็นนี้
เอาเป๊ปซี่ใส่แท้งไว้เลย
อ่าใส่แท้งไปเลยให้มันเย็นเออถูกต้องเฮ้ยใช่ใช่ใช่
เออแล้วให้มันเย็น เฮ้ยหรือว่าเราเปลี่ยน เอาน้ำเราถ่ายน้ำเปล่าออก
เออ ดี
ใส่เบียร์ลงไป
เออดีดีดี
เฮ้ยเฮ้ย
สัก tower หนึ่ง
อุ้ย
เออถึงเวลากินก็กดเลยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ ยยอดยอดยอด
โอเคใจตรงกันใจตรงกัน
โอเค
คิดถูกเลยคิดถูกเลย
โอเคโอเค เออ
เดี๋ยวสักวันเดี๋ยวสักวันเจอแน่
นี่ครับขอบคุณนะครับ Coway ประเทศไทยนะครับผม
อร่อยอร่อย
อ่า วันนี้ก็ลาไปก่อน นะเดี๋ยววันนี้เชฟโก้จะไม่กินข้าวครับจะกินน้ำสักห้าแก้ว
อ่าถูกต้องฮะ
ให้อิ่มแล้วนอนเลย
แล้วก็นอนเลยฮะ
โอเคครับผม
ครับผม
ครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
อืม